หลายๆคนรู้จักตัว พลาสติกอะคริลิกอยู่แล้วนะครับ คุณสมบัติโดดเด่นของพลาสติกอะคริลิก คือการที่เขา ยอมให้แสงผ่านได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีใสซึ่งใสเนี่ยแสงผ่านอยู่ละสีขาวก็แสงผ่านนะครับ จะเป็นสี โปร่งใส นะฮะสีเหลืองสีส้มเนี่ยแสงก็ผ่าน หรือแม้กระทั่งจะเป็นสี solid สีแดงเนี่ยแสงก็ผ่านได้นะครับ สีน้ำเงินแสงก็ผ่านได้ นั้นพลาสติกอะคริลิกจึงนิยมนำมาใช้กับงานป้ายโฆษณาที่ใช้ตู้ไฟ หรือว่าใช้ไฟที่ส่องออกมาจากทางด้านหลังเพราะถ้าเป็นวัสดุตัวอื่นๆเนี่ย นะ อาจจะไม่โปร่งใสหรือโปร่งแสงเช่นพลาสวูดเนี่ยไม่ยอมให้แสงผ่านอลูมิเนียมคอมโพสิตเนี่ยไม่ยอมให้แสงผ่านแต่ว่าอะคริลิกเนี่ยยอมให้แสงผ่านนะครับซึ่งเรามีจำหน่ายยี่ห้อ Alpha Plus ขึ้นต้นด้วยตัว A เรามีจำหน่ายยี่ห้อ Modern Glass รหัสขึ้นต้นด้วยตัว M Modern Glass แล้วก็มีอีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็นฝาแฝดกันกับ Modern Glass ก็คือยี่ห้อ Sciac นะ ยี่ห้อ Sumitec นะครับขึ้นต้นด้วยตัว S นะขึ้นต้นด้วยตัว S Sumitec รหัส สีเนี่ย เหมือนกันหมดเลยอย่างเช่นสีน้ำเงินสามสองเจ็ด Alpha Plus ถ้าเป็นยี่ห้อ Modern Glass ก็จะเป็นสามสองเจ็ดเหมือนกัน นะฮะแล้วถ้าเป็นยี่ห้อ Sumitec ก็จะเป็น สามสองเจ็ดเหมือนกัน ดังนั้นรหัสสีเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเราใช้รหัสเดียวกันไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดๆก็แตกต่างกันตรงที่ เอาตัว A นำหน้าเป็น Alpha Plus ตัว M นำหน้าก็เป็น Modern Glass หรือตัว S นำหน้าก็เป็น Sumitec นะครับ นี่คือลักษณะของอะคริลิก อะคริลิกแบ่งออกเป็นสามกลุ่มราคาก็จะมี ราคาของกลุ่ม ใส แล้วก็ราคาของกลุ่มขาวแล้วก็ราคาของกลุ่มสีนะครับก็จะมีใส มีขาวแล้วก็สีก็ต่างราคากันใสก็จะถูกที่สุด ขาวก็แพงขึ้นมานิดนึงแล้วก็สีก็จะราคาสูงที่สุด ต่อไปเรามาดูว่านอกจากอะคริลิกใสๆแบบนี้เนี่ย เขายังมีคุณสมบัติที่สามารถนำไป ทำงานให้เกิดไอเดียต่างๆด้วยการมีเทคนิคในการผลิต ตัวอะคริลิกใส ให้มีคุณสมบัติคุณลักษณะเฉพาะตัวแต่ละอย่างเช่น นำอะคริลิกใส มาทำเป็น pattern ต่างๆ นี่ก็คืออะคริลิกใสเหมือนกัน แต่มี ลวดลายนี่เป็นลายผิวส้มนะครับ เป็นลายหยดน้ำนะฮะ เป็นลายหกเหลี่ยม เป็นลายพีระมิด เป็นลายคล้ายๆลายไผ่นะครับ ผิวส้มต่างๆ อันนี้ก็ ลูกค้าก็นิยมเอาไปทำฉากกั้นเป็น partition กั้นพื้นที่กั้นห้องกั้นห้องน้ำ เรามาพบว่าครับ การออกแสงของแผ่นจำพวกนี้ มีความระยิบระยับ มีความสะท้อน แสงส่องผ่านออกมาแล้วเนี่ย ดูสวยงาม ดูมีมูลค่ามากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายพีระมิดนะครับ หรือว่าลายหกเหลี่ยมนี้ หรือแม้กระทั่งลาย พวกลายไม้ไผ่อะไรต่างๆนะครับ ลายผิวส้มนะครับ พอเราเห็นว่ามีลาย ลักษณะต่างๆ แล้วออกแสงได้สวยเนี่ย เราจึงเกิดไอเดียความคิดที่จะนำผลิตภัณฑ์มาต่อยอด โดยนำเอาอะคริลิกที่สามารถผลิตหนาได้ถึง หนึ่งร้อย มิล หรือว่า สิบ เซน เราเอาอะคริลิกที่มีความหนา สามสิบ มิล มาประกบติดกันกับ ตัวแผ่นพีระมิด หรือจะอาจจะเป็นลายผิวส้มก็ได้ เราประกบติดข้างหน้านะครับ เพื่อจะนำตัวนี้มาทำเป็น ตัวอักษรหรือโลโก้ ของผลิตภัณฑ์ต่างๆ เวลาออกไฟแล้วเนี่ย ก็จะมีความสวยงามแล้วก็ดูมีคุณค่า ดูแพง เรียบหรูดูแพงนะ ลูกค้าก็จะเอาไปตัด ซี เอ็น ซี ออกมาเป็นตัวอักษรก็มี เป็นพยัญชนะก็มี เป็นโลโก้ก็มี นะครับ มีบางคนเอาไปทำเป็นโลโก้ Chanel ติดหน้าร้านก็จะดู หรูหรานะครับ และมีบางคนเอาไปทำโคมไฟครับ ก็เขาก็ทำอย่างเงี้ยโคมไฟ ส่องลงมาก็จะดู สวยงามดูมีค่านะ เราเรียกผลิตภัณฑ์ที่ประกบแล้ว นะครับว่า Miracle นะครับ ตัวนี้เรียกว่า Miracle ต่อมาครับ อะคริลิกใสเนี่ยมีคุณสมบัติให้แสงผ่านทั้งทางด้านหลังด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างด้วย นะ ตอนนี้เรามาดูคุณสมบัติของอะคริลิก นะครับที่เรามีการผลิตมาเพื่อให้แสงเนี่ย ส่องมาจากด้าน ข้าง นะครับด้านข้าง เราเอาไฟ แอล อี ดี อยู่ด้านในนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟให้ดูว่าเมื่อเปิดแล้วอะคริลิกสามารถจะนำเอาแสงที่ด้านข้างมาสู่อีกข้างหนึ่งได้อย่างสวยงามสมดุลและสม่ำเสมอ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้เราเรียกอะคริลิกนำแสง เพราะเขานำจากแสงอีกด้านหนึ่งมาสู่อีกด้านหนึ่งนะครับ ภาษาอังกฤษเราก็เรียกว่า แอล เอ็ม เอส หรือว่า Light Management Solution หรือบางคนอาจจะเรียกว่าแผ่น แอล จี พี คือ Light Guide Panel ก็จะเรียก แอล เอ็ม เอส หรือ แอล จี พี ก็เป็นความเข้าใจว่ามันคืออะคริลิกนำแสง สิ่งที่พิเศษคือด้านนี้ไม่มีแสงไฟ ด้านนี้ไม่มีแสงไฟ ด้านนี้ไม่มีแสงไฟ มีแสงไฟอยู่เพียงด้านเดียว แต่อะคริลิกนำแสงเนี่ยสามารถที่จะพาเอาแสงที่มีด้านเดียวเนี่ยมากระจายเกลี่ยให้ทั่วอีกสามด้านที่เหลือได้อย่างสม่ำเสมอ ไม่มีด้านไหนที่มีแสงโอเวอร์กว่าด้านไหนเนี่ยนะครับ ก็ต้องเป็นรุ่นพิเศษรุ่นแบบนี้ ต่อมาครับ ยกตัวอย่างถึงเรื่องของการนำอะคริลิกไปทำเป็นตู้ไฟแล้วก็ปิดด้านหน้าของตู้ สมมุติว่านี่คืองานพิมพ์ที่เป็น artwork อยู่นะครับ ในตู้ไฟโฆษณา เราบอกว่าเราต้องการอะคริลิกใสมาปิดทับด้านหน้านะอ่ะนี่คือตัวอย่างอะคริลิกใส ถ้าเรานำมาปิดทับด้านหน้าเนี่ยนะครับ เราก็จะพบว่าอะคริลิกเนี่ยมีความเงาครับ มันอาจจะสะท้อนและทำให้เราอ่านตัวหนังสือได้ไม่ชัด ก็จะมีบางคนที่นำเอาอะคริลิกที่มันเป็นฝ้านะครับ มาใช้งานปิดด้านหน้า เพื่อลดความเงาหรือความสะท้อนของผิวอะคริลิก แต่ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือมันไม่สะท้อนความเงาแล้วก็จริง แต่มันทำให้อ่านตัวหนังสือไม่ได้ ก็แก้ปัญหาการสะท้อนแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นตามมา คือการอ่านแล้วมองไม่ชัด เราก็เลยคิดค้นเรื่องของงานลักษณะแบบนี้ โดยการผลิตแผ่นที่เรียกว่า anti glare มานะครับ ก็คือการไม่ให้มันเกิดการสะท้อนด้วย แล้วก็ยังอ่านได้อย่างนี้ฮะ ก็จะอยู่ประมาณกึ่งกลางระหว่างตัวปกติกับตัวที่เป็นสติน เพราะว่าอันนี้ตัดแสงเงาแล้วก็ยังคงอ่านตัวอักษรได้อย่างชัดเจนนะครับ